สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน Kingdom ครับ วันนี้ผมจะมารวมเทคนิคการ craft ของหรือการสร้างของนะครับ วิธีทำให้เราประหยัดเวลาขึ้น หรืออาจจะเป็นแบบว่าไกด์นิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยครับก็คือเวลาเราจะเข้ามารับของหรือสร้างของเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะมีผู้เล่นบางส่วนที่กดเข้ามาปุ๊บ เอ้ยพอเรากดสมมุติเราผมกด craft อันนี้ไปใช่ไหมครับอ่าอันนี้แล้วกัน กด craft ไปเสร็จปุ๊บเราก็กดออกแล้วเราก็ไปกดหลังที่เราจะ craft ต่อหรือไปรับของต่อ เนี่ยแล้วก็แบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือผมว่าน่าจะมีหลายคนที่ทำแบบนี้ผมจะแนะนำว่าให้เราสังเกตดูครับเวลาเรากดมาตรงเนี้ยเห็นเมาส์ผมไหมมันจะมีลูกศรนะครับลูกศรตรงนี้เราสามารถกดสลับเจ้าตัวสิ่งก่อสร้างที่เราสร้างของได้นะครับเนี่ยมันจะกดสลับไปได้เลยฉะนั้นไม่ต้องเข้าเข้าออกออกแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยกดไม่โดนหรือกลัวจัดเมืองแล้วเอ้ยอันนี้มันอยู่ไกลจังกดไม่โดนอะไรพวกนี้ไม่ต้องกลัวครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันเรื่องของการเลื่อนได้ฉะนั้นเวลาเราจัดเมืองเนี่ยเราจัดให้สวยเต็มที่ได้เลยแล้วก็มาเราก็มาเลื่อนกดเพื่อ craft เอาแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็ประหยัดเวลาแบบมากๆถึงมากที่สุดแล้วก็เวลาเราจะรับของครับ ปกติเนี่ยหลายคนอาจจะรับกดรับที่ข้างนอกใช่ไหมมันจะมีไอเทม pop up ขึ้นมาเราสามารถกดที่ฝั่งซ้ายตรงนี้ครับมันจะมีติ๊กถูกแล้วกดปุ๊บเนี่ยมันจะรับทุกอันที่เสร็จแล้วขึ้นมาได้นะครับอ่าเนี่ยเนี่ยสมมติอันเนี้ยติ๊กถูกสามอันผมกดทีเดียวปุ๊บเข้าตัวเลยสามอันนะครับแล้วก็ craft ใหม่นี่แล้วก็ถ้าบางทีครับเรา craft ของไปอ่ะสมมติเรา craft อันแรกไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยอันสองเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนไป craft ของที่มันสูงกว่าในสิ่งก่อสร้างนั้นเนี่ยเราสามารถกดยกเลิกได้ด้วยการที่พอเรากดที่อันนี้ทีนึงมันจะมีตัวเครื่องหมายคล้ายๆลบขึ้นมาเรากดอีกทีนึงปุ๊บเราก็จะได้วัตถุดิบคืนมานะครับผมนะแต่ได้เฉพาะวัตถุดิบที่เรายังไม่ได้ craft นะครับ เนี่ยอันนี้แปดสิบสี่นะครับเหลือแปดสิบแปดอ่ะแปดสิบแปด แปดสิบสี่เนี่ยเข้าๆออกได้เลยนะครับเนี่ยของเท่าเดิมด้วยไม่หายนะครับก็ไปวนได้ผมใช้พวกตระกูลพวกขวานพวกอะไรพวกนี้บ่อยร้านพวกนั้น เนี่ยนะครับกดได้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเวลาเราเป็นช่วงที่เราเล่นเกมอยู่เราฟาร์มของเราลงดันเรามีเวลาว่างเล่นนะครับ ในการ craft ของเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลก้อนเนี่ยมันจะมีแบบหนึ่งกับแบบสองใช่ไหมครับแบบหนึ่งเนี่ยจะ ได้น้ำตาลก้อนทั้งหมดสามอันใช้เงินแปดสิบใช้เวลาหนึ่งนาทีสามสิบวิแบบสองเนี่ยจะได้น้ำตาลก้อนทั้งหมดเก้าอันแต่ใช้เวลาสิบเจ็ดนาทีสงสัยไหมครับว่าเฮ้ยมันตัวเลขนี้มันแปลกๆหรือเปล่าเผื่อบางคนไม่ get คำตอบคือใช่ครับเราเมื่อเรา craft แบบสูงเนี่ยมันจะใช้ตัวเลขที่สูงขึ้นซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่า พอเรา craft ตัวที่มันแบบเยอะๆได้ทีเดียวครับเราก็ไม่จำเป็นต้องมากดๆเข้าๆออกๆบ่อยมันก็จะใช้เวลาในการ craft นานกว่าฉะนั้นถ้าแบบว่าเอ้ยเราจะช่วงชั่วโมงนี้เราว่างเราอาจจะหาอะไรทำแล้วก็นั่งมีโอกาส craft ของนะผมแนะนำว่าให้ craft บนสุดนะครับน้ำตาลก้อนนะเออน้ำตาลก้อนนี่ชัดมากนะครับแต่ปกติผมก็จะ craft แบบเก้าอันตลอดเพราะว่าขี้เกียจมานั่งกดบ่อย นะครับ อาจจะเป็นบางร้านนะครับ บางร้านเนี่ยมันได้มันไม่ได้เป็นไอเทมแบบที่เป็นจำนวนเยอะๆ บางร้านจะเป็นไอเทมแบบเลื่อน step ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นขั้นที่สูงกว่าอะไรพวกนั้นนะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติถ้าเป็นกรณีร้านอาหารพายแยมเนี่ยก็จะไม่ใช่แล้ว มันก็จะเป็นคนละตัวกันนะเห็นไหมนี่นี่นี่ไม่นับพวกอีเตอร์อีเตอร์มันนับเป็นคนละไอเทมอ่ะดูขอนเนี่ยดูอย่างท่อนไม้ก็ได้ท่อนไม้เนี่ยสามอันใช้เวลาสามสิบวิอันนี้เก้าอันใช้เวลาหกนาที ถ้าอันนี้ถ้าเราจะผลิตอันสามอันให้ครบเก้าอันใช้เวลานาทีครึ่งเอง ฉะนั้นแบบแรกเร็วกว่านะครับ แต่ปริมาณเงินเนี่ยใช้เท่ากันนะครับ แล้วก็เรื่องการ craft ของสร้างของเนี่ย ผมแนะนำว่าเราสร้างทุกอย่างเนี่ยให้สร้างเท่าที่จะกดได้เลยไม่ต้องกลัวเสียดายตังค์ไม่ต้องกลัวเสียดายทองในเกมเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราสร้างทุกอย่างเนี่ยมันได้ใช้แน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือใช้ในเรื่องของการส่งต้น quest ต้นไม้แห่งความหวังนะครับ สมมุติว่าเราผลิตอันนี้มาแล้วเราเอามาส่งเนี่ยเราจะได้เงินตอบแทนมาด้วย แล้วก็ได้ อี พี ติดมานิดๆหน่อยๆ อี พี ไม่เยอะแต่เงินเนี่ยครับมันคือแหล่งฟาร์มเงินแบบชั้นดีมากเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ อย่างอันเนี้ยผมส่งทีผมได้ สองหมื่น นะครับเนี่ยได้เยอะมากเนี่ยเพชรพันสองพันนี่คือแป๊บๆก็ได้เงินมา สองสามหมื่น แล้วนะครับนี่คือผมฟาร์มทิ้งไว้เยอะมากอ่ะผมจะยกตัวอย่างอันนี้แล้วกัน สมมุติว่าไอ้ถุงอันนี้ครับถุงอันนี้เนี่ยเราต้องส่งให้คุกกี้สองอันเราจะได้เงิน หนึ่งพัน นะครับอ่ะจะลองดูกันว่าแล้วถ้าเรา craft เองสองอันเนี่ยเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ร้านมันอยู่ไหนวะเนี่ยผมหาไม่เจอเอ่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเลื่อนเอาแล้วกันนะครับนี่กดเลื่อนเอาก็ได้นะถ้าเราหาไม่เจอนี่อันนั้นสองอันได้พันหนึ่งอันนี้ craft สามอันใช้เงินสองร้อยเองสังเกตไหมครับว่า craft ได้พันหนึ่งอันนี้สร้างเอาใช้แค่สองร้อยเราซื้อมาสองร้อยเราขายให้ เอ็น พี ซี พันหนึ่งคุ้มมากแน่นอนว่ามันมีต้นทุนเรื่องของเวลาแต่เราก็กดเรื่อยๆอยู่แล้วเกมนี้เป็นระบบเอาเวลาแลกเงินอยู่แล้วฉะนั้น craft ทิ้งไว้เยอะๆเลยอย่างน้อยเนี่ย quest ต้นไม้เนี่ยอาจจะไม่ได้เจออันที่เรามีแต่สักพักเนี่ยต้องมีสักโอกาสที่เราจะได้ใช้แน่นอนและนอกจากส่ง quest ต้นไม้แล้วเนี่ยวัตถุดิบที่เรา craft รอไว้เยอะๆเนี่ยเราก็ยังใช้ส่งในเจ้าตัวระบบรถไฟอันนี้ได้ด้วยนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปรอเอ้ยรถรถไฟรอบใหม่ใช้วัตถุดิบนั้นนี้เอ้ยเราไม่มีเราก็ต้องมานั่งรออะไรพวกนั้นนะครับถ้าเรามีไว้แล้วเนี่ยเอ้ยเราไม่ต้องรอนะเราคือสามารถไปต่อได้เลยอันนี้ผมยกเลิกก่อนเมื่อกี้รถไฟผมต้องการใช้ขวานสองนะครับนี่อีเตอร์ทนทานเนี่ยลืมดูลืมดูเพิ่มไปหน่อยเร่งเวลาแล้วก็ไอ้เรื่องเร่งเวลาใช้เพชรผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับอืมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากใช้ส่งรถไฟกับใช้ส่ง quest ต้นไม้แล้วเนี่ยวัตถุดิบที่เราได้มาครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมันมีบางชิ้นที่สามารถใช้ต่อยอดกับสิ่งก่อสร้างใหม่ๆได้ผมจะยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัวสิ่งก่อสร้างอันนี้ครับมันจะใช้กระถางกับไอ้สตรอเบอรี่เยลลี่เบอร์รี่เยลลี่เบอร์รี่กับกระถางบิสกิตใช่ไหมครับถ้าตอนแรกเนี่ยเราจะเราจะมีแค่ร้านปั้นเจ้าตัวนี้ขึ้นมาเราก็จะงงงงว่าใช้ทำอะไรแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยเมื่อปราสาทเราปลดล็อกจนสร้างเจ้าตัวร้านดอกไม้เนี่ยมันก็จะใช้เจ้าตัววัตถุดิบนี้วัตถุดิบนี้ก็อาจจะใช้ในเรื่องของส่งรถไฟโอ้โหเวลาไอ้รถไฟมันต้องการใช้วัตถุดิบนี้นะโอ้โหผมใช้เวลา craft นานมากกว่าชิ้นหนึ่งนะยี่สิบนาทีฉะนั้นเรา craft ไว้เนี่ยเราได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ บางคนเนี่ยผมแนะนำว่าการสร้างสิ่งก่อสร้างเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสแล้วก็เจ้าตัวโนมเนี่ยไอ้ลูกน้องเราเบสเราอะยังมีโควต้าอยู่ ผมก็แนะนำว่าเราควรจะสร้างให้หมดเท่าที่จะเต็มโควต้าของลูกน้องเราที่จะมีเลย ตอนนี้ลูกน้องผมสองทับสองผมยังไม่ได้สร้าง <laughs> แวะมาอัดคลิปนะครับ วิธีการดูว่าเอ้ยเรายังสร้างอะไรได้อีกบ้างเนี่ย ให้เรากดซ้ายคำว่าสร้างครับ แล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าอะไรที่เรายังสร้างได้อีกบ้างนะครับอ่าและอะไรที่เรายังสร้างไม่ได้มันก็จะขึ้น สมมติว่าเอ้ยถ้าเราจะสร้างโรงโรงเลื่อยไม้เค้กโลเนี่ยที่มันเปลี่ยนท่อนไม้เป็นอะไรไม่รู้กลมๆเนี่ย ถ้าจะสร้างอีกอันนึงเนี่ยปราสาทหลักก็เราต้องเลเวลเจ็ดนะครับเนี่ยเออเนี่ยเราก็จะมีปราสาทใหม่ๆเพิ่ม มีสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเพิ่มตามเลเวลของปราสาทของเรา ฉะนั้น มาสร้างทิ้งไว้เลยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องได้ได้ใช้ส่ง quest ไม่ก็ใช้ส่งลูกไฟรถไฟไม่ก็ใช้ส่งเจ้าตัวต้นไม้ความหวังไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ได้ใช้อยู่ที่การจัดสรรพื้นที่แล้ว <laughs> นะฉะนั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการปลดช่องครับ เรื่องการปลดช่องปลดช่องเนี่ยผมเข้าใจแหละบางคนก็เอ้ยรีบใช้บางคนอยากได้แต่ผมจะให้ข้อข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะปลดช่องสิ่งก่อสร้างอะไรก็ตามเนี่ยให้เราลองสังเกตดูว่าสิ่งก่อสร้างเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถสร้างอีกอันได้ไหมนะครับถ้ามันสร้างอีกอันได้ผมมองว่าก็อาจจะยังไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ถ้าเราแบบโอ้โหไม่ได้แบบจะเร็วไม่ได้ถ้าเราไม่ได้กะจะรีบอะไรขนาดนั้นนะครับอย่างผมก็ชิวๆผมก็มีเนี่ยไอ้เจ้าตัวเหมืองน้ำตาลเนี่ยสองอันซึ่งถ้าเราเล่นแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมืองน้ำตาลเนี่ยขาดแน่นอนแต่พอเราเล่นสักพักเนี่ยพอมันสร้างสองอันได้ชีวิตก็จะเริ่มง่ายขึ้นแล้วฉะนั้นบางอันจริงๆนะครับไม่ต้องปลดสามร้อยก็ได้อย่างที่ไอ้โรงทำเลื่อยเนี่ยทำไม้เนี่ยมันก็มีสองอันโรงผลิตท่อนไม้ก็มีสองอันอ่าอันนี้ก็แล้วแต่เลเวลของปราสาทเลเวลปราสาทก็คือเลเวลตรงนี้นะครับเลเวลตรงนี้ แล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะต้องสร้างอะไรเนี่ยนอกจากดูตรงนี้แล้วเนี่ยเราสามารถดูที่ตรง quest ทางขวาก็ได้มันจะขึ้นเลยนะครับเนี่ยอันนี้เข้า Kingdom Arena ไม่มีอะไรแล้วก็อันนี้อันนี้ให้ทำกังหันบิสกิตถึงเลเวลสองเนี่ยครับเนี่ยผมยังไม่ได้อัพเลยยังไม่ได้ใช้เนี่ยเพิ่งหาดอกไม้ได้เดี๋ยวผมรอพวกนี้ครับหมดแล้วกันเดี๋ยวผมมาอัพนะครับอ่ะเอาออกไว้ก่อนแล้วก็ถ้าเราจะอัพสิ่งก่อสร้างเนี่ยก็ใช้ trick เดียวกับอย่างอย่างที่ผมเคยบอกไปบางคนจะมือลั่นเผลอกดไปเยอะๆแล้วเราสามารถยกเลิกได้แต่อันล่าสุดที่เราผลิตอยู่เนี่ยผมหาวิธียกเลิกไม่เจอนะน่าจะยกเลิกไม่ได้นะครับแล้วก็อีกแนะนำ trick อีกนิดนึงก็คือในเกมนี้มันจะมี landmark นะครับอ่ากดที่ซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับให้เรากดที่ซ้ายล่างเหมือนเดิมแล้วกดที่สมุดและให้เรามาที่หัวข้อสองฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมี landmark ที่ช่วยลดระยะเวลาในการผลิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยผมว่าเป็นตัวที่ดีนะครับถ้าเรามีวัตถุดิบพร้อมเนี่ยก็ craft ได้เลยผมยังมีไม่ครบขาดเสาอยู่ถ้าเสาครบเนี่ยผมก็น่าจะถ้าถ้าสมมุติว่าตัวเสาผมไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่นแล้วเนี่ยผมก็น่าจะมา craft เพราะว่าไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีผลมากแล้วมันก็น่าจะ up level ให้มันสูงกว่านี้ได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คือบ้านคุกกี้เนี่ยสำคัญมากนะครับบ้านคุกกี้เนี่ยสร้างได้สร้างเลยครับมีเท่าไหร่สร้างให้หมดเพราะว่าถ้าหลังเลเวลยี่สิบเป็นต้นไปครับเลเวลของคุกกี้เราเนี่ยมันจะตามเลเวลของตัวเราไม่ทันฉะนั้นการมี บ้านคุกกี้เยอะๆเนี่ยก็จะดีมาก อย่างกรณีผมเนี่ย ถ้ามันมีให้สร้างเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยถ้าวัตถุดิบไม่พอเนี่ยผมไม่เป็นไรนะ แต่ไอ้บ้านคุกกี้อะครับ ถ้ามันสร้างได้ผมจะกดสร้างเลยเพราะมันใช้เยอะมาก แล้วก็ผมเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเนื่องจากที่ว่าผมเนี่ย ไอ ดี ผม ไอ ดี นี้เพิ่งเล่นมาได้สองวัน วัตถุดิบพวกเสาม่วงอะไรพวกนี้ผมก็ยังมีไม่เยอะ ผมก็ยังอัพไว้ถึงแค่เลเวลห้าผมจะยังไม่ขึ้นเลเวลหก เพราะว่าถ้าอัพเลเวลหกเนี่ยมันใช้ไอ้เจ้าตัวเข็มทิศนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมยังมีไม่เยอะ ฉะนั้นผมก็จะอัพถึงแค่เอาแค่เลเวลห้าทุกหลังก่อนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะครับ อืม เนี่ยอันนี้เลเวลสี่ต้องมานั่งเช็คเองนะว่าอันไหนเลเวลห้าเลเวลสี่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเงินมันไม่พอเนี่ย แบบว่าโอ๊ย จะส่ง quest ต้นไม้ก็ไม่ได้ไม่มีเงินไป craft อะไรเงี้ยน้ำพุก็เป็นตัวแหล่งแจกเงินที่ดี ถ้ารู้สึกว่าเงินขาดเนี่ยบางคนอาจจะลืมมากดรับน้ำพุเนี่ยก็แวะมากดรับได้นะครับ แล้วก็บางทีอะครับ เวลาเราสร้างปราสาทหรือเวลาเราต้องสร้างเนี่ยครับพวกนี้เนี่ยบางอันเนี่ยเขาจะ ขอวัตถุดิบ ที่เราไม่ไม่เคยเจอเลยสมมติอันเนี้ยถ้าเราจะสร้างโรงแปรรูปน้ำนมมิลกี้เนี่ยเฮ้ยเราเห็นแล้วอันนี้มันคืออะไรวะไม่คุ้นเลยเรากดไม่ได้ด้วยตรงนี้นะครับก็ basic เลยก็คือเราก็นั่งไล่ดูทุกอันนะครับว่าเอออันนี้เนี่ยมันอยู่ระดับขั้นไหนนะครับถ้าเป็นน้ำนมสีน้ำตาลน้ำตาลผมจะดูตามสีเอาน่าจะ ผมผมผมมีธงในใจแล้วอันนี้ได้ไหมเออใช่เนี่ยมันอยู่ในร้านอันนี้เราก็ต้องไปอัพอันนี้เลเวลสองก่อนผมยังขาดอ๋ออีเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะวาง craft อีเตอร์ยาวๆแล้ว อันนี้อีเตอร์นะครับอ่าเอาขวานออกก่อนแล้วก็ craft อีเตอร์เลยนะครับแล้วตอนนี้อีเตอร์เนี่ยแล้วก็เนี่ยครับมันจะมีตัวเลขบอกนะว่าไอสิ่งที่เราจะ craft เนี่ย หรือสิ่งที่เรา ดูไว้เนี่ยเรามีกี่ชิ้นแล้วใน ไอ ดี นะครับอีเตอร์ผมเน้นอีเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อไว้แบบรถไฟเจอด้วยเพราะเมื่อกี้รถไฟผมก็เจอให้ส่งอีเตอร์นะครับนะประมาณนี้สำหรับรวมเทคนิคเรื่องของการ craft ของนะครับเนี่ย craft มาส่งรถไฟนะครับ ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะแล้วก็เรื่องการจัดเมืองเนี่ยจริงๆก็ถ้าจัดได้ก็ใครจะจัดเร็วจัดช้ามันก็ไม่มีผลต่อการเล่นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเคสของผมอะครับผมก็ไม่รีบจัดอะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบสายจริงจัง gaming อะเราอัพปราสาทเร็วใช่ไหมพอเราอัพปราสาทเร็วอะครับสิ่งก่อสร้างผมผุดมาเรื่อยๆเลยแล้วถ้าผมจัดใหม่ปุ๊บเอ้ยแล้วเราวางแผนไม่ดีอะเวลาเราได้สิ่งก่อสร้างใหม่มาหนึ่งชิ้นเท่ากับว่าเราต้องโยะโละทั้งแผงอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นถ้าใครจัดเมืองเนี่ยอยากให้คิดถึงเรื่องของสิ่งก่อสร้างที่จะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยอาจจริงๆถึงแม้ว่าเราอาจจะปลดเจ้าตัวป่าเพิ่มได้แต่คือความสวยงามมันก็ไม่ใช่แล้วไง <laughs> จริงไหมจริงไหมอ่าก็ฝากไว้เป็นปัจจัยหนึ่งในการพิจารณานะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ